จ้าพี่น้อง แอปเปิ้ลพริกเกลือจ้า มากินนำกันจ้าพี่น้อง มามามา แซ่บๆ จ้ะเพื่อน ขอตัวสักหน่อย เปรี้ยวคัก มันเปรี้ยวจ้ะพี่น้อง ทั้งเปรี้ยวทั้งเผ็ด รอบเดิกจ้ะพี่น้อง อีแม่ใหญ่ข่อยบ่นอน ข่อยก็หากิน ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้อง เผ็ดจ้ะเผ็ด สิเบิดบ่พี่น้อง น้ำตาแตกแตนออก แซ่บเนาะพี่น้อง เปรี้ยวเดียว พริกป่น เกลือ แอปเปิ้ล สุดยอดพี่น้อง มามามากินนำกัน ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้ยายเรียนเด้อพี่น้อง ขอบคุณ ขอบคุณค่ะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่จ้าพี่น้อง เผ็ดแฮงพี่น้อง เนี่ย เผ็ดคักเผ็ดแน่